กับสวัสดีพี่น้องเอฟซีที่เคารพรักทุกๆคนเนาะมื้อน,นี้กัอยูไหอยูหน้าคือเก้าพี่น้องไอ้มาหน้านะเนาะตอนนี้กําลังปิ้งปลากัปิ้งหนูนะพี่น้องนะปิ้งหนูปั่นเช้าเนาะคืนนี้นอนหน้าพี่น้องเอ้นอนอยู่ที่หน้าหลักๆก,กินข้าวกินน้นะําแล้วก็สิไปหาเห็ดโฮเห็ดเห็ดโฮเห็ดแค่นะพี่น้องนะ นี่คือบรรยากระดิ่งห้ายู่หน้าพี่น้องเอ้ยแนวกินไก่ชั่มนี้ล่ะปิ้งหนูใส่กับเนาะหนูถือกับแล้นี่กับปลาถือถือโต้งถือแยงเนาะมาพี่น้องกินข้าวเนาะปั้นเช้าน้ำเดียวมาน้ำกันมาปิ้งหนูปิ้งปลาชุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไอ้แก้วข้าวข้าวเหนียวเนาะพี่น้องนะมาพี่น้องมา Cầm lăng, cầm lăng, cầm lăng Nó mì khá rong chắp được à Khá rong hắc á เป็น้องมาป้งหนุ่มมาป้งหนูปิ้งป่าป,ป,ป,ป้งกบนำเป็นแอ้ะกบกบประการมากอค้นกบการแกงมากนแร่งขึน้น น,นี่ก็ได้กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้าเว้เปปยก็าจะได้ไปเฮ็ดโฮเฮ็ดห้าวก็แล้วโอ้แกไปผีางโดนพื้นนี่หมอนี่ยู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 โอ้แกไม้ไปผีช้างอันนี้หากินน้ำเลือกไม้เฮาคอ บรรยากาศตอนเช้ hui, าๆพี่น้องเอ้ยยนามยู่หายู่นาเนาะเลี้ยงโง่เลี้ยงควายเฮ็ดโฮเฮ็ดหน้าเป็นยังเป็นยังมาเอายังพี่หมอกกินยานะฮะเบิงบ้งเบิงบ้งเบิ้งเบิ้งเออมาพี่มาพี่มาพี่ปักปักหำน้อยักแม่น้อยเป็นอะไร Christians? เป็นอะไร Christians? นี่ตัวนี้ก็มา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 ตัวนี้เนี่ยกำมพาครนะัพี่น้องนะมองม่แม้อยู่นในมูน้ำพกเนาะตัวนี้แม่มันขายไปซื้อรถยักขี่แล้วนะพี่น้อง,งโอ้แม่งามแม่นี่โอ้ตัวนั่งกับิี่มาอีกควายห้าหกตัวพี่น้องเอ้ยควายกับลาย หอยพัดเท้าเลยเนาะนี่หอยพัเท้าเลยนี่ก็สิบเบลค,คือพี่น้องคือไว้ดินเนาะเฉือน้ำไว้หลายมือแล้วขึ้นมาเข้เมันแห้งตักเมื่อคืนเนาะนี่พี่น้องคือนี่มัดเอามัดไปมามัดหูนะพี่น้องนะคือไว้ดินนะมันนะพี่น้องนะได้สามปีเนาะ ห้าวไม้จังไพรหรือว่าไม้ไผ่นี่เดาะก้อนเดาะก้อนคื่อนนี่นะคือนี่มันมันจะโบ,โบ่บ่เดาะเนะาะสวอยเซ้น้ำสวอยเซ้น้ำไว้แรกสองขืนพี่น้องนะก็น่าบอกเซน้ำนี่มันบอยักมันปไนไดนเซ้น้ำได้สองสามขืนจักตะแดดตะแดดแหละเซ้น้ำพี่น้องเซ้น้ำจะคืนสองขื่นลราไปมัด มันสามปีกุมได้สามปีเนาะคือแตอนนี้ก็เดินทางไปพุพนแลับเหรอไอเดินทางไปมัดหัพุนแล้วเนาะโอ้โอ้ยอยากกินคือ่อบ่เนาะกินบ่ได้กินบ่ได้คื่อบอดินกินบ่ได้อาหากินยญ้าพอด,ด้อนี่อาหารกินยญาหากินยญา โมเมนต์แนวกินโอ้หมอนี่ก็เยอะอ้าวดมบึงใช่อ้าวดมโดมโดมโอ้ลายโตยากเนาะโมเมนต์แนวกินโมเมนต์แนวกินช่วยกินบ่ได้กินบ่ได้คือไปมัดโหก่อนถ้ากินแน่ท่าด้วย้าพี่น้องเว้นหนุนเบิ่งบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ใกล้เนาะใกล้กับลุกอบบลายพี่น้องช่องโตล้นจนยังเหลือแต่ชองโตลุกมนกระไรบรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องไอ้ตอนแปดโมงเช้าเนาะลมก็เริ่มโอ้ยลมพัดลมลงแล้วพี่น้องไอ้ลมอ้อยๆพัดวิวีเลยลมต่ำเลย คือเยอะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะเข้าอยู่หน้ากัดิ่มแก่แล้วพี่นไหยตอนนี้นก็เดินทางมาไกลสีฮอดบอนเฮดโฮแล้วพี่น้อมเพราะว่าโบเฮดเพราะว่าเนี่ยเขาปล่อยโคบปล่อยคอยมาเข้าสวนบ้านต้นพี่นไหย ตันี้ก็ห่าก็ได้มาฮอดบอลห่าเจ็ดเฮ็ดโฮแล้วไปหน่อยไอ้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้แล้วแล้วเนาะยังตัวต่อไปพี่น้องห่าวมันก์ก็ห่าวผ้าแล้วเรียบร้อยไม้ห่าวไม้กระซ่านะพี่น้องนะตัวนี้ห่าก็เกมสีมัดโอ้ยห่าว โอ้ยโคตรโคตรโคตรเจียบหนาปเลยลูกโอ้ยพี่น้องเฮ็ดมองนี้แหละเนาะเฮ็ดโหแบบพื้นบ้านเนาานะพี่น้องนะโบมี่โบมี่เล็กโบมี่ยังเนาะโบมี่หนามมีแต่เอาไม้เอาเครื่องมัดเอานะพี่น้องนะโบมีงบเนาะ Chú mưa này bị chẳng gặp hàng, bây giờ nó hơi sư nhẳng gặp đây Ngân gặp bộ mì Thế thì ngân nó tựm nít, tựm bắt cái ngân Tựm bắt cái ngân bộ mì, mất leo bây giờ Nó có hút bây Nhung cái lạy Nhung cái tiêu Nhung dỡ đây, Mặt liều nói Liều nói Nhung nhoi Nhung nhung khốp, Ôi cốp nó ơi. ui, đã ăn hắn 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 tiền dịp hắn Ừ. hắn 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 มันมีจับกล้องเห็นรุ่นนี้ก็มันดีนะพี่น้องนี่เอาโทษรถจับเน็บเูานี่นะพี่น้องนะขากล้องรุ่นรุ่นนี้รุ่นทันสมัยดีนะมามาเฮ้ยขากล้องเลยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไปจับก็บได้เอฉยบาท โอ้ยสบายมากๆสบายมากๆโอ้ยอืมเอ้ามัดยันสีมัด,มมดโอ้ยนี่งๆโอ้ยว่งว่าไม่กระชากลายขนาด Đó, ở đây hao năng đúng không qua qua cái đồ thì khâu nó เบ่เขาเจ้าดอกเบ่พ่เจ้าผมเบ่เพื่อนมิดเบ่เพื่อนบ้านนะเบ่กันควายกันงูกันควาย Ừ, ừ. nhung thì thôi nhung dữ nhung dữ nhung lái nhung lái nhung lái thì nó nhung lái lết vàng lấy nọ thì nó bà này cả chỉ nhá mong mày này, này. tới mong đi ra thì nó. Obrigado. ก็ไอ้ก็ไอ้สีสมฤทธิ์เลยพี่น้องตอนนี้ก็สัมฤทธิ์พี่สัมฤทธิเชื่อชินเนาะพี่น้องเนาะสะได้มาหากินข้าวกับพี่น้องเอ้ที่ได้มากินข้าวกับบันตามหุ่งนะพี่น้องไหมนะตามหุ่งกินกับปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปกินข้าวกันเลยห้าหุ้กะเลืออยู่พี่น้องเอ้ เลยไปสิได้เอาเมือมัดอยู่พุ่นทานทางนั้นเนาะต่อแรงด้านดักไม้เลยด้านทางนี้สำเร็จเช็ดจิ้มตำโฮกินง่ายพี่น้องเอ้ยครับที่ฝ่าเนี่ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ cái nào Ừ. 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 Xây, xây, ตุงๆเพิ่นเอ๊ะต้องช้า <coughs> tắt quả này đi rồi cấp tầm hung toàn thiên nó quả keng na vì

được phải không โอ้เฮ้ยพี่น้องยังไลายอยู่คิดหนูมดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบควบจื่อขอควบควบใจขอขอบพระคุณพี่น้องที่เบิ่งรับชมแล้วก็กดติดตามเนาะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อกดติดตามเพิ่อเพื่องเฟื่องกระจายในการทำคลิปต่อไปเนาะ ສະຫຼັບຈຸດນີ້ເຂົາຈັບຈຸດນີ້ພີ່ນ້ອງສ